สวัสดีครับผมครูเดี่ยวยอดมวยไทยยิมครับหรือขุนเดี่ยวพยัคฆ์คำพันธ์ครับ
สวัสดีครับครูนุกยอดมวยไทยยิมครับหรือปานเพชรเพชรโพทองครับ
วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการออกศอกที่ถูกวิธีนะครับได้ผลจริงๆแน่นอนครับ ก่อนจะดูครับเราก็อย่าลืม
ครับถ้าใคร
Subscribe ไปดูเลยครับการยืนศอกหรือว่าการศอกนะครับ ดูนะครับการมวย ซ้ายอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมครับ ขาขวา ตั้งฉากไว้นะครับดูนะครับการมวยฟันศอก แขนนี้แขนซ้ายเราบล็อกไว้ ตรงคางเรานะครับดูครับฟันศอกแรก อันนี้ เราเห็นไหมครับ เราต้องเข้ามา ตั้งศอกไว้แล้วครับ ระดับคางเราเห็นไหมครับ ระดับคางแล้วเราก้าวซ้ายไปข้างหน้า บิดเห็นไหมครับบิด ปึ๊บเห็นไหมครับบิด ปึ๊กเห็นไหมครับ บิดนิดเดียวขา หลังเราบิด ส่งเห็นไหมครับทิ้งไหล่ไปเลยเห็นไหมครับ ปึ้งเห็นไหมครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับอีกศอกหนึ่ง คือศอกนี้ครับศอกงัด ก็สมมุติคู่ต่อสู้ เขากาดอยู่งี้ใช่ไหมครับ ก็ฟันแบบเมื่อกี้มันก็จะติดท่อนแขนเขานะครับแต่ถ้าสมมุติ เขากาดมวยอย่างนี้ เรางัดขึ้นไปเลยครับโดนแน่นอนแตกไม่แตกก็หลับนะครับดูนะครับ เราก้าวซ้ายไปข้างหน้า ปึ้งงัดขึ้นดูนะครับงัดขึ้นเหมือนนะครับเหมือนเสริมหล่อเราเนี่ยอย่างนี้เลยดูนะครับปึ้งดูนะครับฟึบขาหลังเขย่งส่งนะครับ ดูนะครับ เรามองคู่ต่อสู้ดูจุดหมายที่เราจะทำคู่ต่อสู้นะครับดูนะครับ ปึ้ง โดนหลับแน่นอนครับหรือว่าแตกแน่นอนครับ ศอกนี้อันตรายมากนะครับสำคัญได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับดูนะครับ ปึ้งเห็นไหมครับก้าวซ้ายไปข้างหน้าฟึบเห็นไหมครับแขนนี้บล็อกไว้ ปึ๊กเห็นไหมครับข้างนี้ด้วยดูนะครับข้างขวา ปึ๊บเห็นไหมครับก้าวไปนิดนึง ปึ้มขาหลังเขย่งส่งนะครับ ขาซ้ายบิดนิดเดียวเพราะซ้ายมันถึงก่อนอยู่แล้วเราก้าวซ้ายอย่างเดียวขาขวาเราก็ตั้งไว้เหมือนเดิมดูนะครับปึ้งงัดอันนี้บล็อกไว้กันคางเรา เห็นไหมครับ แขนซ้ายเราตั้งเยอะๆมันเสยขึ้นมาเสยงัดขึ้นไปนะครับดูนะครับ ปึ้ง ดูนะครับท่าแรกนะครับศอก ฟันศอกไงนะครับดูนะครับ ปึ้งเห็นไหมครับอันนี้คือฟันติดกาดนะครับแต่ฟันอีกอย่างหนึ่งครับดูนะครับ ฟันคว่ำลงนะครับมันจะทะลุกาดนะครับดูนะครับฟันปึ้งเห็นไหมครับ ฟันปึ้งเห็นไหมครับ ดูครับมีฟันอีกอย่างนะครับ เขาเรียกว่าศอกงัดนะครับเขากัดมวยอยู่อย่างนี้นะครับเราฟันเข้าไปเลยเราสืบเข้าไปนิดนึงขาซ้ายเราสืบเข้าไปดูนะครับปึ้งฟันเห็นไหมครับงัดขึ้นมาเลยเหมือนหวีผมครับผมเหมือนหวีผมเลยเหมือนเซ็ตผมอ่ะเหมือนเสยผม ก้าวไปเลยปึ้งงัดทะลุกาดเห็นไหมครับ ดูนะครับ ต่อยมวยไม่ยากครับเดี๋ยวดูนะครับ ปึ้งเห็นไหมครับเข้าคางน็อกครับผม
พี่ครับฟันยังไงฟันให้มันแตกครับ
อ๋อฟันให้มันแตกครับอย่างแรกเลยเราต้องฟันแบบเฉียวๆก็สมมุติเราฟันแบบเต็มๆอย่างนี้เห็นไหมครับ
ครับ
เต็มๆหน้าไม่แตกครับแต่สมมุติเราฟันแบบเฉียวๆอย่างนี้เฉียวๆแบบเฉือนๆอย่างเงี้ยปึ๊กแตกแน่นอนครับผม
ฟันยังไงฟันทีเดียวให้หลับไปเลยพี่
ฟันแบบให้หลับเลยนะ
ครับ
แบบเมื่อกี้แบบแตกใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้แบบหลับเราต้องฟันตรงจุดอ่อนของเขาเห็นไหมครับ เราก้าวไปเนี่ยตรงปลายคางจุดอ่อนของเรา
อ๋ออย่างเงี้ยพี่
ใช่
อ๋อ
แบบนี้เลย เห็นไหมตรงเนี่ยตรงจุดสำคัญของเรานะครับเนี่ยจุดสำคัญเราอยู่ตรงนี้
ครับ
ตรงคางเพราะมันเชื่อมต่อกับระบบประสาทของเรานะครับ
มันได้ผลจริงๆเหรอพี่
ได้ผลแน่นอนครับถ้าสมมุติเราโดนเราฟันที่ถูกวิธีฟันแบบนี้ปึ๊กหรือฟันปึ๊กให้ตรงจุดหลับของเขาหลับแน่นอนครับน้อง
สอนศอกกลับผมหน่อยพี่
ศอกกลับเหรอ
ครับ
ศอกกลับนี่มัน ก็ยากนะยากอีกแต่ว่าเราทำได้แน่นอนมันมีคนทำได้และมันได้ผลจริงๆดูนะครับศอกกลับศอกกลับยังไง สมมุติเขาการมวยครับ เขายืนอยู่งี้ใช่ไหมครับดูการระยะดีๆ เราฝ้ายขาซ้ายเราก้าวไปข้างๆ ขาเนี่ย แขนขวาตั้งศอกไว้มือนี้ข้างนี้บล็อกหมุนกลับปุ้งเห็นไหมครับ มันจะโดนเลยเห็นไหม
ครับ
เนี่ยโดนตรงจุดสำคัญนะสมมุติเขามือตกเองลองไม่บล็อกดูมือเขามือตกมือเขาตกอย่างนี้ เห็นไหมครับ นี่เรากัดมวยอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคู่ต่อสู้ใกล้ๆ ใกล้ๆเลยเห็นไหมอยู่ใกล้ๆต่อยมวยต้องใกล้ๆดูนะครับ ขาซ้ายก้าวเบี่ยวข้าง แขนขวาตั้งศอกไว้มือซ้ายบล็อกไว้ตรงที่คางเห็นไหมครับแล้วก็หมุนศอกเห็นไหมมือเขาตกเนี่ยเห็นไหมบล็อกเห็นไหมตรงคางเขาพอดีเลยเห็นไหมครับ
ครับ อ๋อ ครับ
เห็นไหมครับท่านผู้ชม ศอก มีหลายวิธีครับได้ผลแน่นอนครับ คนทั้งบ้านก็ ไปลองทำดูได้นะครับ ครูเดี่ยวครูนกลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจากเรา และรับชมคลิปใหม่ก่อนใครด้วยค่ะ